สิ่งที่ครูอยากจะแชร์นะคะ มีอยู่ 4 อย่าง นะคะ อย่างแรกที่คุณครูมองว่าเป็นการเขาเรียกว่าเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลย เป็นพื้นฐานเลยนะคะ คือการยอมรับนะคะ คือการยอมรับตัวเองนะคะ ก่อนที่เราจะเป็นเขาเรียกว่าเวอร์ชั่นที่ดีขึ้น พัฒนาตัวเองแล้ว และเป็นสิ่งที่ตัวเองพึงพอใจนะคะ มันจะขาดสิ่งนี้ไม่ได้เลย คือการยอมรับตัวเองก่อนนะคะ ถ้าใครเห็นด้วยก็พิมพ์ว่าเห็นด้วยก็ได้นะคะ การยอมรับตัวเองนะคะ เป็นเรื่องพื้นฐานจริง แต่ก็เป็นเรื่องที่ไม่ง่ายเลยที่จะยอมรับได้ ถูกไหมคะ หลายๆคนถ้าไม่เคยฝึกมาเลยครูพูดได้เลยว่ารู้สึกลำบากใจ รู้สึกอึดอัดนะคะ รู้สึก กระอักกระอ่วนในการ ที่จะยอมรับตัวเองด้านที่มันไม่ใช่จุดแข็งหรือด้านที่มันแย่ของตัวเราเอง คนส่วนใหญ่เขาเรียกว่าการพึงพอใจในตัวเองไม่ใช่เรื่องที่จะเจอกันได้ง่ายๆ คุณคิดว่าไหมเอาเรามองลองถามตัวเองอย่างตัวครูเองเนี่ย ถ้าย้อนกลับไปเมื่อสมัยที่เป็นวัยรุ่นเนี่ย สิ่งที่เราคุยกับตัวเองบ่อยๆคืออะไร คือเราอยากจะเป็นอย่างนั้น เราอยากจะเป็นอย่างนี้ ทำไมฉัน ไม่ตรงนี้ถึงไม่ดีอย่างที่คนอื่นเป็น เห็นไหม ทำไมเราถึงไม่ ได้อย่างที่เราคิดไว้ หรือไม่เหมือนตามที่สังคมวางไว้ หรือวงการของคุณ ตีกรอบไว้แบบนี้ค่ะ อันนี้คือครูยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ เราก็เลยต้องมาเขาเรียกอะไรอะมามองย้อนกลับดูตัวเองว่าเฮ้ยที่ผ่านมาเราอะ ยอมรับตัวเองมากน้อยแค่ไหน เรายอมรับตัวเองมากน้อยแค่ไหนสำหรับครูมองกลับไปก็คือ ไม่ค่อยมีความแข็งแรงทางความคิดในการยอมรับตัวเองนะคะจนมาถึงโอ้โหมีคนกดเลิฟให้รัวมากค่ะขอบคุณมากค่ะ ทีเนี้ยครูมองเห็นตัวเองว่าเฮ้ยก่อนหน้านี้ตั้งแต่เป็นวัยรุ่นอย่างเงี้ยค่ะ เราคิดว่า เรายอมรับตัวเอง นะคะแต่จริงๆแล้วพอมองกลับไปมันไม่ใช่ การยอมรับตัวเองในมุมมองของครูอะค่ะ แบบ หมดจดเลยอะคือแบบยอมรับจริงๆอะยอมรับแบบยอมแล้วอะค่ะคือการที่เราจะไม่โกหกตัวเอง เราจะไม่โกหกตัวเองเราจะไม่ฝืนตัวเอง เราจะมองตัวเองอย่างที่เราเป็น นะคะคืออยู่กับตัวเองมองเห็นตัวเอง อย่างที่เราเป็นจริงๆณปัจจุบันจริงๆไม่มีการเอาอดีต ไม่มีการเอาคนที่เราอยากจะเป็นในอนาคต เข้ามาคุยกับตัวเองตอนนี้มันไม่มีทางเลยถ้าเราเอาอดีตกับเอาอนาคต มาอยู่กับปัจจุบันมันไม่มีทางมันไม่มีทางจริงๆ3แก๊ปนี้ไม่มีทางอยู่ด้วยกันได้นะคะเพราะฉะนั้นการอยู่กับปัจจุบันอะตอนนี้สิ่งที่ครูอยากจะให้คุณ ดูตัวเองคือสังเกตตัวเองดีๆว่าเฮ้ยเรายังไม่ยอมรับความจริงอะไรในตัวเองอยู่หรือเปล่า ยกตัวอย่างเช่น คุณไม่แฮปปี้กับงานที่ทำ คุณยอมรับไหม คุณยอมรับไหมยอมรับก่อนที่คุณจะไปเปลี่ยนงานหรือเปลี่ยน การสร้างรายได้เปลี่ยนธุรกิจหรืออะไรก็แล้วแต่คุณยอมรับตัวเองก่อนไหม หลายๆคนไม่กล้ายอมรับ หรือไม่รู้ตัวเลยว่าฉันไม่แฮปปี้กับสิ่งที่ทำแต่ถ้าคุณบอกว่าเฮ้ยครูหนูอยากจะฝึกสังเกตตัวเองนะคะว่าเราไม่แฮปปี้กับสิ่งที่ทำ เราจะสังเกตยังไงได้บ้างคุณครูอยากจะแชร์อย่างนี้ค่ะว่าคุณอาจจะสังเกตความรู้สึกของตัวเองค่ะความรู้สึกของตัวเองที่มันกุ่นกรุ่น มันจะมืดมืดมันจะทะมึนทะมึนมันจะไม่สว่างไสว ความรู้สึกเราจะไม่สดใสร่าเริงนะคะมันจะมีแต่ความคุกรุ่นความกังวลความเครียดนะคะเพราะครูบอกได้เลยว่าถ้าคุณชอบงานที่คุณทำจริงๆนะคะแล้วคุณมีปัญหาเกิดขึ้นคุณพร้อมคุณจะทำคุณจะสู้คุณจะแก้แบบหัวเราะได้ คุณจะพร้อมที่จะเดินไป บนถนนที่มันมีหนามอะแบบแฮปปี้ แต่ถ้าเมื่อไหร่สิ่งที่เราทำอยู่นะคะมันไม่ใช่ มันไม่แฮปปี้เราไม่ได้ต้องการมันจริงๆเราจะไม่มี feeling นั้น เวลาคุณฟังครูพูดนะครูอยากให้คุณจินตนาการตามแล้วลองเช็คตัวเองดูว่าเฮ้ย เรารู้สึกอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่า คุณครูเคยเป็น แล้วคุณครูเช็คแล้วคุณครูจับได้นะคะครูยังไม่ได้พูดถึงเรื่องเช็คจับได้แล้วอุ้ยฉันจะต้องเปลี่ยนแปลงเลยไม่ใช่เรากำลังอยู่ ในเรื่องของการยอมรับตัวเองให้ได้ก่อน โอเคไหมคะยอมรับตัวเองให้ได้ก่อนแล้วก็ เรื่องของการโกหกตัวเองนี่ก็สำคัญนะคะโกหกตัวเองอย่างเช่นฉันไม่เป็นอะไร ฉันไม่เป็นอะไร หรือแค่นี้โอเค หรือ เขาเรียกว่าอะไรอะก็ฉันต้องทำ เข้าใจไหมคะคือมันมีอารมณ์ฝืนอย่างที่กูบอกอารมณ์ฝืนอารมณ์กุ่นๆอารมณ์มัวมัวอารมณ์ทึบๆนะคะด้าน dark ทั้งหมดนี้นะคะเป็นสัญญาณที่ให้เราจับแล้วเราบอกได้ว่ามันไม่ถูกทาง นะเราไม่ยอมรับตัวเองโอเคไหมคะเรายังจะดันทุรังฝืนต่อไป เพราะครูเชื่อว่าคนทุกคนจะเคยจับ feeling ได้ว่าเฮ้ยอันนี้แหละคือสิ่งที่ต้องการอันนี้แหละคือสิ่งที่ใช่สำหรับฉันอันนี้คือสิ่งที่ฉัน happy นะคะคุณลองเอาสองฝั่งนี้มา weight กันดูนะคะแล้วก็ยอมรับตัวเองด้วยนะคะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้คือสิ่งที่เราตัดสินใจเลือกเองใช่ไหม สิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ตอนนี้คือสิ่งที่เราตัดสินใจเลือกด้วยตัวเองใช่ไหม ถ้าไม่ใช่ นะคะเป็นคนสิ่งที่คนอื่นตัดสินใจให้คุณก็ต้องยอมรับอยู่ดีว่าคุณอะเดินทางตามคนอื่นเขา คุณไม่รู้นะว่าใครนะแต่ว่าเอ้ยมันมีแน่นอนมันมีแน่นอนนะคะไม่ได้บอกว่าคนนั้นไม่ดีหรือเขาประสงค์ร้ายเขาอาจจะประสงค์ดีหวังดีอยากช่วยเหลือหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะแล้วคุณก็เดินตามทางสิ่งที่เขาว่าดีหรือสิ่งที่เขาเลือกให้สิ่งที่เขาปูให้หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะคุณตัดสินใจที่จะเดินตามเขาหรือถ้าคุณตัดสินใจด้วยตัวคุณเอง 100% แล้วมันไม่ happy มันไม่ใช่ คุณก็ต้องยอมรับอยู่ดีว่ามันเป็นสิ่งที่คุณเลือกเอง นะคะนะพยายามมองหา สิ่งต่างๆในชีวิตนะคะว่าเราจะยอมรับตัวเองอะไรได้บ้างในสิ่งที่มันไม่ happy หรือในสิ่งที่มันเป็นปัญหาอยู่ตอนนี้นะคะยอมรับให้ได้ก่อนนะคะอันนี้คร่าวๆโอเคไหมอันดับต่อไปนะคะยังอยู่ในหัวข้อยอมรับตัวเองอยู่แต่ครูอยากให้คุณแบบแพ็คคู่มันด้วยกันนะคะเพราะว่า มันค่อนข้างเขาเรียกว่ามันอยู่ในหมวดเดียวกันสำหรับคุณครูโอเคไหมมันน่าจะพัฒนาไปด้วยกันได้นะคะสิ่งที่มันมาแพ็คคู่กันสำหรับคุณครูนะ คือ open mind นะคะการเปิดใจนะคะการเปิดใจเปิดตาเปิด อะไรเขาเรียกว่าอะไรเปิดพลังงานเปิดอารมณ์ของตัวเองเปิดมุมมองความคิดทัศนคติโอเคไหมมันเป็นเรื่องที่ สำคัญสำหรับครูนะคะคือครูจะบอกว่าสิ่งใดที่คุณครูพูดในไลฟ์สิ่งนั้นสำคัญ คุณครูรู้ดีว่าโลกของเรามีเรื่องมีองค์ความรู้เยอะแยะมากมายแต่สิ่งที่ครูคัดมาหรือว่าสิ่งที่ครูแชร์หรือสิ่งที่ครูเลือกมันสำคัญสำหรับคุณครูแล้วครูก็กลั่นมันออกมาจากประสบการณ์ตรงให้กับคุณโอเคไหมถ้าคุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันใช่ก็ลองเอาไปปรับใช้ดูก็น่าจะเป็นประโยชน์ดีนะคะคำว่า open mind สำหรับคุณครูนะคะคือการที่เราได้ฝึกตัวเอง คุณได้ยินเสียงครูใช่ไหม ครูยังไม่ได้ถามคุณเลยว่าเสียงมันได้ใช่ไหมพี่เวช่วยเช็คเสียงให้คุณหน่อยนะ ทีเนี้ย คำว่า open mind นะคะ open mind คือการเปิดใจถูกไหมคะเปิดความคิดเปิดมุมมอง เราเนี่ย โดยพื้นฐานนะคะสำหรับคนที่เชื่อมั่นในตัวเองหรือมีความมั่นใจในตัวเองอย่างครูนะคะเป็นมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว ถึงเส้นที่ว่าค่อนข้างดื้อ ถึงเส้นที่ว่าค่อนข้างดื้อหรือรั้นมันก็จะไปในเชิงนั้นจากมั่นใจจะเป็นดื้อจะเป็นรั้นจะเป็นหัวแข็งอะไรก็ว่าไปบลาบลาบลานะคะอยู่ในเทือกนั้นนะคะ สิ่งที่ทำให้เราเขาเรียกว่าอะไรอะถ้าเราเก่ง ยกตัวอย่างถ้าเราเก่งโอเคคุณใช้ศักยภาพตัวเองนะคะคุณอาจจะ success โอเคไหมคะคุณอาจจะ success ได้ในระดับหนึ่งแต่ถ้าวันหนึ่งคุณไม่ยอมเปิดมุมมองเลยนะคะเปิดมุมมองในการหาความรู้กับคนอื่นนะคะลดอีโก้ตัวเองละลายอีโก้ตัวเองออกไปจากชีวิตนะคะแล้วก็พยายามออกไปหาโลกภายนอกพยายามพูดคุยนะคะคุณรู้ไหมว่าคำว่าอีโก้เนี่ยคือทำลายชีวิตของเรามาก มันเขาเรียกมันเบรกคุณอะไม่ให้ไปหาความรู้ดีๆไม่ให้ไปเจอกับผู้คนดีๆไม่ให้คุณ กล้าคิดกล้าลงมือทำนะ ในสิ่งที่คุณต้องการนะครูถึงจะบอกว่าเฮ้ยการ open mind เนี่ยคือการเปิดใจเปิดความคิดเนี่ยมันถึงเป็นเรื่องสำคัญเมื่อไหร่ก็ตามคุณเคยอาจจะได้ยินคำว่าฟองน้ำใช่ไหมคะทำตัวเป็นฟองน้ำอย่าทำเป็นน้ำเต็มแก้วหรือก็แล้วแต่นะคะอันนั้นคือเรื่องจริง อันนั้นคือเรื่องจริง อ๋อได้ยินจากถ้าใช้ใจฟังเลิศมากเลิศมากหวานเชียร์ ทีเนี้ยครูก็เลยจะบอกว่าจากประสบการณ์ตรงนะคะจากประสบการณ์ตรงคือถ้าเรารู้สึกว่า เขาเรียกว่าอะไรหลังจากที่เราลดอีโก้ตัวเองได้นะคะครูเคยมีนะคะพอเราลดอีโก้ตัวเองลงได้แล้วเราจะรู้สึก เบาสบาย ในตัวเองนะคะเบาจากใจก่อนเบาจากใจเบาอารมณ์นะคะแล้วเราจะเบาสมองเมื่อไรก็ตามที่คุณมีอีโก้คุณรู้สึกว่าอัตราคุณมันสูงเหลือเกินคุณจะรู้สึกแน่นอกคุณจะรู้สึก ตึบๆในสมองนะคะตรงนี้จะตึบมากนะคะมันจะตึบในสมองคุณจะจับสัญญาณตัวเองได้เลยคุณจะแบบหายใจไม่ออกหายใจไม่ออกเวลาฟังใครพูดเนี่ยคุณจะแบบว่า รุ่มร้อนคุณจะรู้สึกแน่นคอ นะคะคุณจะรู้สึกแบบว่าตึบหัวนะคะอันนั้น ลองสังเกตตัวเองดูก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นลดอีโก้ตัวเองลงซะแล้วก็ฝึกให้ตัวเองเป็นคน open mind นะคะกับทุกสิ่งรอบตัวนะคะคุณจะรู้ว่า ชีวิตเราเนี่ยคือมันเบาสบายได้ขนาดนี้เลยเหรอ energy ของคุณก็จะรู้สึกเปลี่ยนไปสว่างไสวขึ้นสดใสร่าเริงมากขึ้นแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรต่อยอดมีไอเดียหรือพัฒนาตัวเองไปได้ไกลมากขึ้นนะคะอันนี้ครูให้อยู่ในหมวดของการยอมรับตัวเองนะ โอเคไหมนะถ้าโอเคก็ยินดีด้วยสำหรับข้อที่2นะคะ ข้อที่2ที่ครูมองเห็นว่าเป็นเรื่องที่สำคัญ ก็คือ รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรนะคะรู้ว่าตัวเองต้องการอะไรเป็นเรื่องที่ เหมือนจะพูดง่ายนะคะเหมือนจะพูดง่ายแต่หลายๆคนก็ยังงงๆอยู่เลยว่าเอ้ยสรุป ฉันต้องการอะไรวะ ไล่เลยนะคุณไล่ให้คุณฟังเลยนะคะ คุณต้องการอะไรในชีวิตเนี้ย อันนี้คือเป็นภาพใหญ่นะที่ครูอยากจะให้คุณถามตัวเองภาพใหญ่คือคุณต้องการอะไรในชีวิตของคุณนะคะเล็กลงมาหน่อย คุณต้องการอะไร ในสถานการณ์นี้ คุณต้องการอะไรกับสถานการณ์นี้คุณต้องการอะไรกับพื้นที่นี้คุณต้องการอะไรในโมเมนต์นี้อันนี้คือยิบย่อยลงมาอีกนะในเชิงลึกนะมันมีหลากหลายสเกล ให้คุณต้องรู้ว่าคุณต้องการอะไรนะคะคุณถึงจะ ตัดสินใจถูกแล้วก็ลงมือทำถูกแล้วก็พัฒนาถูกนะคะคุณครูอยากจะแนะนำคุณว่า อย่า ลงมือทำอะไร นะคะอย่า invest เวลาอย่า invest เงินอย่า invest พลังงาน ทั้งที่ตัวเองยังไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรนะคะมันเปลืองพลังชีวิตมากๆนะคะคุณครูไม่แนะนำให้คุณทำแบบนั้นนะคะคุณครูรู้คุณครูเข้าใจว่าบางทีคุณไม่มีเวลาในการที่จะมาคุยกับตัวเอง หรือต้องรีบทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อแก้ไขสถานการณ์ที่กำลังเผชิญอยู่นะคะแต่จริงๆแล้วสิ่งนั้นน่ะที่คุณคิด อาจจะเป็นสิ่งที่คุณคิดไปเองก็ได้หรือคุณอาจจะไม่จัดสรรนะคะหรือฝึกตัวเองมาก่อนในการที่จะคุยกับตัวเองจริงๆนะคะหรือคุยมาเรื่อยๆจนมันชัดขึ้นนะคะต่อจากนี้สิ่งที่ครูอยากจะเชิญชวนและแนะนำเลยก็คือว่าให้คุณฝึกทุกวันนะคะฝึกถาม ฝึกมองฝึกค้นหานะคะเข้าไปในตัวเองว่าเฮ้ย ชีวิตนี้เราต้องการอะไร หรือตอนเนี้ย เราต้องการอะไรนะคะงานเนี้ย เราต้องการอะไรโมเมนต์เนี้ยฉันต้องการอะไรในทุกๆพื้นที่ของชีวิตเรานะคะคุณฝึกไปแล้วคุณจะได้อะไรรู้ไหมคะ คุณจะเป็นคนที่ชัดเจนในทุกพื้นที่ในชีวิตของตัวเองซึ่งการทำแบบนี้คุณจะเป็น Best version คุณจะเป็นคนที่มีพลังมากๆนะคะคุณจะกลายเป็นคนที่ชัดเจน คุณจะกลายเป็นคนที่มีพลัง ในชีวิตของตัวเอง คุณอยากได้ไหมแบบนี้นะคะ ถ้าคุณอยากได้ผลลัพธ์แบบนี้ คุณต้องเริ่มฝึกถามตัวเอง ฝึกมอง ฝึกค้นหาตัวเองได้แล้วนะคะ มันไม่ใช่เรื่องยากที่คุณจะทำได้ แต่คุณจะต้องลงทุนเวลา ลงทุนพลังงานในการฝึกมัน เท่านั้นเองนะคะ โอเค ชัดเจนว่าตัวเองต้องการอะไรนะคะ อันดับที่3นะคะ reject what you don't like คือการปฏิเสธนะคะ ในสิ่งที่คุณไม่ต้องการ นะคะ ถามว่าเป็นเรื่องเดียวกันไหมกับข้อที่2ว่าต้องชัดเจนต้องรู้ว่าตัวเองต้องการอะไร ในมุมมองของคุณครูที่คุณครูแยกมาให้ เพราะครูมองไม่เหมือนกัน นะคะครูมองมันเป็นคนละเรื่องกัน มันเป็นคนละ skill กันที่คุณจะต้องฝึกนะคะการฝึกทักษะการปฏิเสธนะคะ หรือคัดทิ้งคัดออกเนี่ย เป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ เป็นเรื่องที่สำคัญ คุณ บางคนไม่กล้าที่จะปฏิเสธ ไม่กล้าที่จะตัดทิ้งนะคะ ไม่กล้ายอมรับความรู้สึกตัวเอง ครูยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณอยากจะมีแฟน อยากจะมีความสัมพันธ์นะคะ คุณ มีคนมาจีบคุณ10คนนะคะ แต่คุณเนี่ยดันเป็นคนไม่กล้านะคะ ตัดคนที่คุณรู้สึกว่าไม่ใช่ออกไป เพราะเขาก็น่ารักและก็แสนดีกับคุณเหลือเกิน เขาเป็นคนดี เขาเป็นคนดี คุณไม่กล้าตัดเขาออกจากชีวิต หรือคุณรู้สึกว่าเขาไม่ใช่ แต่มีความผูกพันกันเหลือเกินในชีวิต มีสตอรี่ด้วยกันเยอะมาก ไม่กล้าตัด คุณเห็นไหมคะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เห็นภาพมาก ที่สุดแล้วเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ถ้าวันนี้คุณไม่ฝึก คุณจะได้อะไรก็ไม่รู้อะ เข้ามาในชีวิตของคุณ โอเคไหม คุณอาจจะไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยกลัวการ ปฏิเสธ กลัวการเจ็บปวด ในการตัดอะไรบางอย่างออกไปจากชีวิตนะคะ วันนี้ถ้าคุณรู้สึกแบบนั้นครูจะให้คุณเนี่ยมองเลยว่าการปฏิเสธหรือการคัดอะไรหรือตัดอะไรออกจากชีวิตเป็นแค่หนึ่งทักษะ เป็นแค่หนึ่งทักษะสากลละโลกเลย ที่คนเราจะต้องฝึกมัน นะคะ เพียงแต่ว่าวันนี้เราแค่ เพิ่งมารู้จักมัน ถ้าวันนี้คุณรู้จักมันแล้วจากคุณครู คุณก็แค่คิดว่ามันเป็นอีกหนึ่งทักษะที่คุณจะต้องฝึกตัวเอง เพื่อให้คุณได้ มีชีวิตที่มันมีพลังมีชีวิต happy นะคะเพราะว่าถ้าคุณจะมี power มีความ happy ได้แล้วคุณไม่ฝึกทักษะนี้เลยคุณไม่กล้านะคะ คุณไม่ได้แน่นอนนะคะคุณไม่ได้แน่นอนโอเคไหมคะครูก็ฝึกนะคะทักษะนี้นะครูบอกเลยว่า แรกๆเราจะไม่ชิน แรกๆเราจะกลัวแรกๆเราจะรู้สึกว่า 50-50 นะในการที่จะคัดอะไรออกจากชีวิตมันไม่ง่ายเหมือนเราคัดเสื้อผ้า ทิ้งออกจากตู้ตัวเอง มันไม่ง่ายมันไม่เหมือนกันมันคนละแบบกันนะคะและในชีวิตของคุณเนี่ยที่คุณกำลังจะไป เคลียร์นะคะไปปฏิเสธ ในสิ่งที่คุณไม่ต้องการนะคะคุณจะต้องพบเจอกันหลายเลเวลนิดนึงนะคะคุณจะต้องเตรียมใจไว้ด้วยนะคะแต่ขอให้ฝึกไปฝึกจากสิ่งเล็กๆก่อนเช่นฝึกจากคัดเสื้อผ้าออกจากตู้ตัวไหนที่ไม่ใช่ตัวไหนที่ไม่ใส่ตัวไหนที่รู้สึกว่า อยากจะเก็บไว้รู้สึกว่าเป็นประโยชน์แต่ใส่แล้วมันไม่มั่นใจอย่างเงี้ยค่ะ พยายามคุยกับตัวเอง กับเสื้อผ้าในตู้นะคะชิ้นไหนที่รู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะเก็บไว้เผื่อมีประโยชน์ก็ไม่จำเป็นนะคะอะไรที่ใส่แล้วไม่มั่นใจนะคะแต่ควรจะมีควรจะใส่มันก็ไม่ใช่นะคะคุณจะต้องเอาสิ่งที่คุณรู้สึก happy สิ่งที่คุณรู้สึกมั่นใจสิ่งที่คุณต้องการจริงๆเก็บมันไว้แค่นั้นเองฝึกจากตรงนั้นแล้วก็ค่อยขยายความมั่นใจตัวเองในการฝึกทักษะนี้อาจจะไปเป็นเรื่องของ คัดของในบ้าน อาจจะไปเป็นเรื่องของปฏิเสธสิ่งเพื่อนชวนออกไปที่นั่นที่นู่นที่นี่หรือไปทริปนั้นทริปนี้แต่คุณไม่อยากไป เข้าใจไหมคะ คุณก็จะต้อง ฝึกปฏิเสธไปนะคะ เพราะว่า schedule หรือ time ของคุณเนี่ยมันมี value นะมันมีสิ่งที่คุณต้องการจะทำมากกว่าการไปทำอย่างอื่นคุณก็ต้องปฏิเสธให้เป็นนะคะปฏิเสธให้เป็นไม่ใช่เป็นการตัดทิ้งหรือปฏิเสธแบบใจร้ายคุณจะต้องมี manner คือคุณจะต้องมีมารยาทนะคะในการที่จะสื่อสารโอเคไหมคะเนาะแล้วก็ในเรื่องของความสัมพันธ์นี้ก็สำคัญเป็นเรื่องใหญ่มากๆที่คุณจะต้องฝึก คัดออกคัดทิ้งหรือตัดออกจากชีวิตนะคะเป็นอันนั้นเป็นทักษะที่ค่อนข้างเลเวลหนาแน่นนะ <laughs> คุณจะต้องฝึกตัวเองก่อนใจเย็นๆฝึกไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆโอเคไหม พี่เบย์ถามว่าพี่อันไปไหนนะคะอ๋อพี่อันก็ไปทำธุระค่ะวันนี้ครูก็เลยมาไลฟ์นะคะส่วนตัว นะอ่ะต่อไปนะคะก็คืออันดับที่อะไร1 2 3อันดับที่4อันดับสุดท้ายนะคะอันดับสุดท้ายคือในเรื่องของการรับผิดชอบในการกระทำของตัวเองการรับผิดชอบในการกระทำของตัวเองเท่ากับการรับผิดชอบชีวิตตัวเอง โอเคไหมคะการที่คุณรับผิดชอบการกระทำของตัวเองไม่ใช่เรื่องที่ โอ้ไม่ใช่เรื่องที่ง่าย นะคะส่วนใหญ่คำนี้การรับผิดชอบการกระทำของตัวเอง จะเป็นคำที่ใช้กับคนที่เป็นผู้ใหญ่แล้วนะคะเพราะมันเจ็บปวด เพราะมันต้องรู้สึกว่าต้องรับผิดชอบ นะคะซึ่งถ้าเป็นเด็กๆก็คือจะไม่ชอบคำนี้ <laughs> ไม่ชอบคำนี้นะคะแต่ถ้าใครรู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากจะเติบโตมากขึ้นอยากจะเป็นผู้ใหญ่แล้วนะคะอยากจะใช้ชีวิตได้อย่างแบบ ทรงพลังคุณก็จะต้องรู้จักคำนี้เลยคำว่ารับผิดชอบนะคะการฝึกรับผิดชอบฝึกจากเลเวลเล็กไปเลเวลใหญ่ นะคะแล้วก็สิ่งที่สำคัญวันนี้ที่ครูอยากจะบอกเลยก็คือว่าไม่ว่าใครจะมาทำร้ายคุณก็ตามนะคะจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจทำร้ายคุณ เมื่อสถานการณ์เกิดขึ้นแล้ว เมื่อผลลัพธ์ออกมาแล้วนะคะ เมื่อคุณเจ็บปวด คุณเศร้าคุณร้องไห้หรือคุณจะแบบไม่เหลืออะไรแล้วนะคะ คุณต้องตั้งสตินะคะและบอกกับตัวเองว่าฉันรับผิดชอบเอง ฉันรับผิดชอบเอง คุณครูมีความเชื่ออย่างหนึ่งและจากการสังเกตและการวิเคราะห์นะคะพฤติกรรมหรือความคิด ไม่ว่าใครจะทำร้ายคุณก็ตามเขาตั้งใจทำร้ายคุณนะคะแต่คุณมีส่วนนะ คุณมีส่วนในความเจ็บปวดนั้นหรือผลลัพธ์ที่มันแย่ๆเหล่านั้น เรามีส่วนนะเพราะอะไรยกตัวอย่างเช่น คุณเป็นคนที่เลือกคนคนนี้เข้ามาในชีวิต คุณเป็นคนที่เลือกตัดสินใจทำงานนี้ คุณเป็นคนเลือกเอง นะคะที่จะไปที่นี่ คุณเป็นคนเลือกที่จะทำแบบนี้ เรามีส่วน ในผลลัพธ์ทุกเรื่องนะคะ โอเคไหมคะเพราะฉะนั้นคุณจะต้องลดความเศร้าความเครียดความวิตกกังวล ลงมา 50% โอเคไหม อย่าไปโทษอะไรสถานการณ์หรือคนที่ทำร้ายคุณ โยนออกไป ร้อยเต็มร้อยเลยสิ่งนั้นไม่ใช่ พฤติกรรมของคนที่โตเป็นผู้ใหญ่แล้ว โอเคไหมคะ ไม่ใช่เลยเพราะฉะนั้นวันนี้ครูอยากจะให้คุณให้ความสำคัญในการฝึกเรื่องความรับผิดชอบนะคะรับผิดชอบต่อความรู้สึกตัวเองนะคะรับผิดชอบต่อการกระทำของตัวเองโอเคไหมคะและกว้างออกไปอีกก็คือรับผิดชอบนะคะแทนคนอื่น ยกตัวอย่างเช่นลูกน้อง รับผิดชอบต่อครอบครัว รับผิดชอบต่อสังคมนะคะอันนั้นเป็นเรื่องที่ใหญ่ออกไปแล้ว แต่ถ้าคุณไม่สามารถรับผิดชอบตัวเองได้เลย ไม่รับผิดชอบความรู้สึกตัวเองที่เกิดขึ้นได้ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้นะคะจัดการความรู้สึกตัวเองไม่ได้รับผิดชอบการกระทำตัวเองไม่ได้นะคะคุณจะไม่สามารถรับผิดชอบสิ่งที่มันใหญ่ขึ้นไปมากกว่าตัวคุณไม่ได้เลย นะคะทักษะนี้จึงเป็นทักษะที่สำคัญ โอเคไหม <laughs> มันแน่นมากอะ 4ข้อนี้มันแน่นมากอะ อ่ะทีนี้นะนี่คือ4สิ่งที่คุณครูอยากจะ ฝากคุณนะคะฝากไว้แล้วก็อยากให้พัฒนาไปด้วยกันคุณครูเองก็พัฒนา4ทักษะนี้นะคะอยู่เรื่อยๆนะคะอยู่เรื่อยๆแล้วคุณถ้าคุณดูไลฟ์ครูนะคุณจะ เห็นครูพูดบางข้อที่มีอยู่ในนี้ค่ะในไลฟ์อื่นๆแต่เป็นมุมอื่น นะคะที่ลิงก์กับหัวข้อที่คุณครูตั้งไว้นะคะลองไปย้อนฟังดูได้คุณจะได้ประโยชน์ในมุมอื่นและในมุมที่มันลึกซึ้งมากกว่านี้นะคะสำหรับ4ข้อนี้ก็มาพัฒนาไปด้วยกันนะคะมาพัฒนาไปด้วยกันกับคุณครูนะคะใครอยู่เลเวลไหนจะเป็นเพิ่งรู้จักสิ่งเหล่านี้กำลังฝึกอยู่เพิ่งเริ่มรู้จักทำความรู้จักใครที่ฝึกมาแล้วระดับหนึ่งนะคะหรือใครที่ เขาเรียกว่าอะไรอยู่กับสิ่งเหล่านี้มานานแล้วนะคะครูก็จะ เขาเรียกว่าอะไรอะ แสดงความยินดีด้วย happy กับคุณด้วยนะคะเพราะว่าเรา <laughs> จะเป็น best version <laughs> ตามแคปชั่นนะคะเราจะเป็น best version ของเรานะคะเราจะภูมิใจในตัวเองแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีพลังและมีความสุขโอเคไหมคะนี่คือสิ่งที่ครูต้องการให้คุณได้กลับไปนะไอเวขอบคุณมากค่ะที่คิดถึงเหมือนกันครูคิดถึงทุกคนครูคิดถึงแฟนๆนะคะครูจะบอกอะไรนิดนึงเดี๋ยวเร็วๆนี้ค่ะจะมี ท่านจะมีเวิร์กช็อปสิ้นเดือนนะคะเวิร์กช็อป dance workshop นะคะที่รัชดาซอย 7เป็นธีมอะไรใครยังไม่รู้ก็เช็คดูหน้าเพจได้เลยแล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้นะคะเรากำลังดีลงานนะคะกับทาง Skill Lane เดี๋ยวเราจะมีคอร์ส Mindset ดีๆนะคะทาง Skill Lane ให้คุณได้เข้าไปเรียนกันนะคะจะเป็นยังไงก็ฝากติดตามด้วยตื่นเต้นมากนะคะอยู่ใน process การทำงานร่วมกันอยู่นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะแล้วเจอกันไลฟ์หน้าในหัวข้ออะไรกด follow เพจไว้เดี๋ยวครูจะมีประกาศบอกล่วงหน้าว่าเราจะคุยเรื่องอะไรกันนะคะสำหรับวันนี้ครูขอให้คุณนอนหลับฝันดีนะคะ Have a good day. บ๊ายบาย.